เอามามีโดมนะพี่น้องเอ้ยฝนน่ะ โอ้ยฝนค่ะฝนแน่ แบบบอ เลิศเนาะ
เลิศแห้งครับบรรยากาศดีแห้ง
เออ เอามามีโดมน่ะเรียบร้อย
ตายมือนี้บ่ได้เลย
ก็ว่าต่อกับเปียกน้ำไม่ต่ออยู่ข้างหลังสิ
ข้างหลังเนาะ
เนียน
แต่ว่าเราก็สู้ตายนะวันนี้น่ะ
ถูกมาตรงนั้นหรอล่ะ
สู้ทุกงาน
งอไปหน่อย ลาบหมู นี่ครับ น้องยักษ์ซื้อมาเองครับ โอ้สุดยอดเลย
คนดีค่ะ
ว่าลีเดี๋ยวพี่น้อง เลือกมากเลยครับบรรยากาศ แบบแห้งเลยพี่น้องฝนแบบแห้งเลย กินงอไปพร้อมท่ามกลางสายฝนพี่น้อง ก็น่าจะไปแต่งงานนะครับ นี่คือลาบหมู ยังดังยังไงแล้วพี่น้องเพราะว่าฝนตกครับ มาแบบแห้งเลยอ่ะ
ตอนแรกว่ามันเสียงไม่เกียทอดไก่ จวดมาบัดดึงโหลดมาหันมันเสียงทอดไก่ จวดมันมา
มาแบบว่ามีปีมีคุยเลยพี่น้อง
มีปีมีคุยเลย
จวดมาเลยครับ ลาบหมูเลิศมากครับ โอ้ลมลม
เบิร์ดล่ะ
เบิร์ดล่ะ
แบบนี้เบิร์ดล่ะ
เอาปะ
ว้าว
เออมันนี่แม่ติ๊กกินไหม
เอาเดี๋ยว
เลิศแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยไปทัวร์บอย
สวัสดีค่ะ ลา
เลิศ โอ้ยโอ้ยจัดเตยก็คือจัดเตย จัดเบียร์ จันน่ะเดี๋ยว จินตนาใช้เดี๋ยว
จันน่ะเป็นเมเนซี
มี
เป็นเมเนซีบอก
ไม่เห็นข่อยเขาเห็นข่อย
มันต้องเลิศได้ต่ำมันต้องเลิศ
จันนัดว่า
เอาไว้
จันนัดว่าจันน่าเป็นมีจีสัน
สวย
จะพักกับเห็นอย่างดอกเว้ย
จำไปสักเกิน
สิ้นมันก็บ่หุ่มเอววะ
จินมันน้อยเตี๋ย
ลงไปอีกมาได้บ่มันหัด นี่ได้อยู่
เฮ้ย เจอแกงคืนแล้ว เจอบอสจัดให้แล้ว
โอ้ย
ผู้ว่าบักตั้มนะ
เป็นแม่
เย้ ไอ้เบิ่งตามไอ้เบิ่งหนาเบิ่งตาม
มันหลายโพด
ผู้ใดไปติดเบ้าตาให้นั่นน่ะ
ทั้งเคียงนั่นเคียงเข้ามันจะสวย
กำลังเนรมิตน้องมิกนะครับผม
หุ่มมาละวัน
เนรมิตน้องมิกอยู่นะ
กูคือจัดเต็มไปค่อยทักเนี่ย
เตยหัวเราไม่ไหวแล้ว
ตั้งแต่ตี
เลิศค่ะเออก็ใส่สูตรน้ำมูลมาเลย
เย็น
โอ้ เอิดเอ้ยเอิดเอ้ย แหงผู้หายแหงแต่ผู้หายตึม
เอ๊ะเขาเป็นตัวทีตัวแทนเนาะเพื่อนเขาแต่งงามๆเอาให้ข่อยบาปเลยเอา
ผู้ใดเอ็ดอ่ะ
ใช่ล่ะ พูด ตั้ม ตลกเถอะ
วันนี้เราจะมันเป็นยีซี
เอ๊ะบาปเลยเอา
เอ้ยเบิ่งออกพี่น้องมาเนี่ย คลิปนี้นี่ ห้ากระจาย เบิ่งมือกล่องพี่น้องไปเบิ่งมือกล่องจะสวยขนาดไหนครับ
เลิศบ่ค่ะ
จันบิว
สวยบ่ สวยมากบ่
เลิศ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 
ท่านแม่ค่อยหูคือสิเสียใจครับ
มันมาเบิ่งสิ
บอกว่ามาเป็นมือกลองวงแพรวพราว
สรุปเราเป็นกระเทย
เป็นกระเทย
โอ้
มวนๆครับพี่น้อง
เอออันนี้ได้เวลารอบนี้แกงนักดนตรีพี่น้อง จันเตยเอ้ยจันเตย ตลาดนางพี่น้องเอ้ย มาแล้วตลาดนางนี่
ส่งรูปมาให้เนี่ย
โอ้ตาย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  ไม่ วันนี้มีซีมาเป่าแซก มีซีมาเป่าสปูนพี่น้องทำเป็ด
รอบหน้าคนด้วยเฮา คนด้วยไปแต่งตัว
แต่งอย่างแต่งแล้วก็นอนนะ โอ้จันเอิดผู้ให้ก็มูพี่น้อง
โอ้เห็นแบบไปครับ
โอ้ยคนหนึ่งผู้ให้แฮงจะผู้ให้ก็เก่าจันเอิดเอ้ย โอ้ตาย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  นักดนตรีคอยนักดนตรีคอย ม้วนกรุ๊บเหรอพี่น้องมือนี่ เอ้า เขาคือเปิดแรกก็คือโชว์เล่นวะโชว์นักดนตรีสิเล่นวะ
ผมก็บ่รู้นะ
รอดูรอดูพี่น้องรอติดตามทั้งไลฟ์สดครับผมผู้ใดว่าซื้อตั๋วรอบนี้ถือว่าบ่พลาดครับ พลาดครับ โอ้ โอ้ ตายแล้วเบาหวานขึ้นเด้อพี่ค่อยๆย่างเด้อ พ่อยังตอนผู้ใดเฮ็ดให้เจ้าอ่ะ
ขอแค่ที่จ้า
โอ้ตายตายตายคลิปนี้เฮฮาครับผม มวนๆนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับผมหน้างาน มีของกินเพียบนะครับผม ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวว่าจะเป็นไอศครีมนะครับผมเพียบเลยนะครับผม เนาะรอติดตามในไลฟ์สดนาริตะไลฟ์รอบที่ 57 ครับ
ซูเปอร์บิ๊กมา Happy birthday to you ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
ไป
งวดนี้แม่งวดนี้
ทะเบียนรถที่ยัง
4488
4488
ว้าย
ทะเบียนรถ44
เซอร์ไพรส์วันเกิดรถหนึ่งคัน
ทะเบียนรถ44ตอนเย็นเขาจะได้สี่ไหมนี่
มาพร้อมรถครับผม เอาเป่าเค้กค่ะ เป่าแม่ลูก เออ
ก็ขอบคุณสามีนะคะ ขอบคุณคุณพ่อน้องนาริตะนะคะ เพราะว่าที่จริงแพ้วกะ คือบ่อยากได้อย่างแบบว่าถ้าจะซื้อรถรู้ราคาแพงกะมันบ่อยากได้เนาะเพราะว่า อยากได้รถคันใหญ่ๆเพราะว่าเขามักซื้อให้ซื้อหน้าซื้อทีสิเขากับมักไปแบบลุยๆซึ่งตัวตนที่แท้จริงของเราคือเราเป็นคนที่ลุยๆเพราะเป็นสายหวานแต่เป็นสายลุยสินะรถ BM ผัวก็บ่เคยบ่ายจักเทื่อข่อยบ่มักสินะข่อยก็บอกว่าเราก็เคยบอกเป็นได้ไงเธอเดี๋ยวเธอสิสมัยวันเกิดฉันนะเธออย่าเอารถคันหน่อยเด้อเธอต้องเอาคันใหญ่ๆ
เพื่อนบอกว่าเวลาไปซื้อของแมคโครโลตัสมันจังใส่ของหลายๆเพื่อน
ใช่
เป็นสายปูอยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าเป็นคนมัก มักซื้อ เวลาแบบโซนอาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างสีมาชอบเดินนะคะแล้วก็ค่ะก็เซอร์ไพรส์กูมากเลยบักเต้ย
อ๋อแล้วก็มีดราม่าด้วยเมื่อกี้นี้แอบแบบว่า เซตขึ้นมานะครับผมพี่หนุ่มแล้วก็เต้ยรังสีมันคากันพี่น้องเนียนบอ
นะ
แรกๆเราใจบอ
แรกๆเราก็ให้แบบว่า
แต่เนียนอยู่
ทำให้ไมค์ร้องไม่ดังเนาะ
เนียนนะเพราะว่ารู้จักบักเต้ยมันก็เป็นสายดื่มอยู่แล้วนะคะ
เอาปัญหาจริงมารีวิว
แต่ว่า ศูนย์ในใจอยู่ได้แต่ว่าก็คือต้องเก็บอากาศไปเพราะว่าคือมีแขกรับเชิญมาแล้วก็ เขาแบบอยากอายเพื่อนแหม่
เซอร์ไพรส์
อยากอายเพื่อนถ้าเป็นคือยังมือปีใหม่น่ะก็ยังบอกเอ็มนะกูก็ขากันแล้ว
เอาบอก FC ว่าชอบไหมแม่
ยังไม่
ใหญ่พอไหมจ๊ะเอาไป
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เสร็จแล้วพี่น้องครับผมเข้าห้องแล้วนะครับ เพื่อจะเก็บของกลับบ้านเลยนะครับ พี่น้องครับเพราะว่าไปพักผ่อนอยู่บ้านหนึ่งมื้อแล้วก็ วันที่9ก็รอขึ้นรถอยู่แถวบ้านเลยนะครับผมขอบคุณมาลัยด้วยนะครับผมไม่ประสงค์ออกนามที่เป็นแชทมาหาอยู่คนนี้นะครับผมแต่ไม่ประสงค์ออกนามครับคลิปนี้แค่อยู่กทมนะครับผมแล้วก็บ้านคู่น้ำตาลดินเนอร์ครับผม ให้มา 2,000 นะครับผมให้มา 2,300 บาทนะครับผม นี่ครับบ้านคู่น้ำตาลแล้วก็ มี FC จากอุดรนะแล้วก็ แม่น้อง DC พี่สาวกทม FC กทม FC ฮ่องกง FC เกาหลีแล้วก็ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผมมาเก็บของพี่น้อง เสร็จแล้วงานวันคล้ายวันเกิดของบอสนะครับผม ผมก็จะเก็บของ ลมแห้งจังเลยพี่น้องเปิดพัดลม นะครับผม ของเก็บชุดเก็บยังกลับบ้านนะครับ เอาไปซักก้อนพี่น้องนะครับผมแล้วก็เดินทางต่อเข้ากทมเลยนะครับโอ้ประมาณระยองระยองนะครับผมไปขึ้นรถพี่น้อง เดินทางมาฮอดกัน สุวรรณแล้วครับพี่น้อง สุวรรณภูมินะครับผมจอด เติมน้ำมันรถเติมน้ำมันคนนะครับผมน้ำมันคนก็เป็น M150 M100 เป็นน้ำนะครับ เป็น M100 เป็นน้ำนะครับ เกือบ เป็น M100 เป็นน้ำนะครับผมดื่ม เครื่องดื่มชูกำลัง ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับผมจากบ้านพัก ม่านสุวรรณภูมินะครับผม ใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงครับผมไปเจอกันที่บ้านพี่น้องครับ ตี 3แล้วตี 3 18 นาทีแล้ว ถึงบ้านประมาณตี 5พี่น้องครับผมเจอกันที่บ้านครับ ถึงบ้านแล้วพี่น้องครับ ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตี 4:40 <laughs> ก็ตี 5ซ้ำ <laughs> เหยียบรถเปิดเปิดเปิดมาเลยพี่น้องเพราะว่าทางโล่งนะครับ โอ้ยเหมือนเศร้าเราเขาได้เก็บของ <laughs> เมื่อยเอเลยโอ้ย ขอบคุณพี่น้องครับผมสุภูสุคนครับผมผ่านไปด้วยดีครับผมนาริตะไลฟ์รอบที่57นะครับผม เป็นงานวันคล้ายวันเกิดของบอสแพลวด้วยนะครับผมขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณมาลัยทุกท่านครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ขอบคุณผ่าน Facebook อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้ขอตัวพักผ่อนเรามีพักผ่อน1วันแล้วก็วันที่9เจอกันที่จังหวัดระยอง คลิปนี้เอาไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ